ผมต้นแล้วก็น้องใหม่ครับ
4ประตู XLT
F150 ถ้าเป็นไฟหน้า Mustang Marvel ไฟ LED สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจอกับผมต้นแล้วก็น้องใหม่ครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนกค่ะ
แค่นี้เหรอ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับ Ford Team Z นะครับ วันนี้เรามา รีวิวรถรุ่นนี้รุ่นไหนนก
รุ่น 4 ประตู XLT
ครับ
เกียร์ออโต้ค่ะ
ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับสีกำลังยอดนิยมช่วงนี้ชุดแต่งตัวนี้ก็ เริ่มจากข้างหน้าก่อนดีกว่า ข้างหน้าตัวนี้นะครับเป็นตัว F150 นะเป็นชุดแต่งตัวชุด Spider เป็นสีเทาดำนะครับมี ไฟ LED 3 ดวง แล้วก็ สกู๊ปด้านหน้านะครับจะเป็นสกู๊ปทรงฟิต เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับ อันนี้ชุดแต่งก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
ไฟหน้ามาสแตงนะคะ
ไฟหน้า เอาสิ
อะไรคะ
ไฟหน้าเป็นไฟหน้ามัดแต่งนะครับมีไฟ ไม้กอล์ฟเป็นไฟ daytime มาให้แล้วก็มีไฟ3ขีดของมัดแต่ง ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับวงกลมๆจะเป็น ไฟสีเขียว จะเรียกว่าเอ้ยไม่ใช่ สีเขียวสีน้ำเงินจะเป็น ตาน้ำเงินจะเป็น blue สี blue แล้วก็ มีไฟ LED รูปตัว C ไฟตัดหมอกนี้ยังใช้ได้จริงนะครับติดมาให้ ต่อกันด้านข้างเลย
ข้างๆค่ะ
เอาสิ
คิ้วล้อค่ะ
คิ้วซุ้มล้อนะครับจะเป็นคิ้วซุ้มล้อ
คิ้วซุ้มล้อ
แบบเรียบ6 นิ้วนะครับ ติดมาให้ลูกค้าจะได้ดูดุๆหน่อย ส่วนแม็กกระยาง แม็กจะเป็นแม็กขอแม็กจะเป็นแม็ก ลายมาเวล ขีบสีเงินนะครับส่วนยางเป็นยางฮันคุกนะ ไดนาโป AT2 อันนี้คร่าวๆไปก่อน ต่อเลยต่อด้านข้างเลยครับ
ด้านข้างก็จะมีครอบเบ้ารองมือเปิดนะคะ มีกันสาดราวหลังคาค่ะ
มีมาให้ติดมาให้ลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
ข้างหลังมั่งข้างหลังข้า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 ง
ข้างหลัง roll bar ข้างๆ
roll bar จะเป็น roll bar Outlander
roll bar เหล็ก ค่ะ
ใช่ทรงขายาว
ด้านข้างมีสติกเกอร์ก็
ตัวสติกเกอร์ลูกค้าเลือกแบบได้นะครับสติกเกอร์ จะมีหลายแบบนะตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบเรียบๆสวย เรียบ ไปต่อด้านท้ายเลยครับนก พูดหน่อยสิเอาสิพูดหน่อยเถอะ ด้านท้าย กันชนหลังนะครับเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะใส่เป็นกันชนเหล็กของ Outlander มีขาอ้อมแล้วก็มีห่วงสีแดงมาให้
ค่ะ
ไฮไลท์ของตัวนี้นะครับจะมี2จุดนะด้านท้าย คือ1ไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟ LED รูปตัว C ได้ไฟ LED โคมดำเลย ไฮไลท์จุดที่2นะครับ
ใช่
ตัว XLT ปกติมันจะไม่มีกล้อง ตัวนี้ เปลี่ยนเป็นกล้องถอยให้ลูกค้าด้วยกล้องตัวนี้ก็คือเราปกติเราเห็นกล้องถอยหลังมันจะเป็นลูกเต๋าแล้วก็จะมีจอเล็กๆข้างหน้าแต่ตัวนี้เราเปลี่ยนทดแทนโลโก้เลยคล้ายๆรุ่น Wildtrak ส่วนภาพที่ออกก็คือจะออกกับจอปกติเลยนะ จอออกกับจอ8นิ้วของ Ford เลยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องใช้อะไรเพิ่ม อันนี้คร่าวๆของตัวนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรเยอะ
มีตัวนี้ด้วยไหมคะ
คาดท้าย
คาดท้าย
ใช่ คาดท้ายของ Ford สวยเจาะตรงโลโก้ให้
ดูเป็นมีมิติมากขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่ เซ็นเซอร์หลัง4จุดใช้ได้ปกตินะ เป็นเซ็นเซอร์ถอย มีสัญญาณเตือนได้ปกติ ส่วนด้าน นี้ ไม่มีอะไรเนื้อคร่าวๆตัวนี้
ใช่ ก็ดูสวยเท่ เรียบๆดีค่ะ
ใช่ อ่ะ ปิดคลิปให้หน่อย มาปิดคลิปข้างในว่ะ ไปแล้วไกลเลย ก็ คร่าวๆราคารถตัวนี้ ราคาอยู่ที่
902,000 บาท
ตัวนี้เป็นเกียร์ <coughs> เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาราคารถก็อยู่ที่ 857,000 ก็ไม่ได้มีอะไรคร่าวๆฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ ฝากน้องใหม่ด้วยนุก อาจจะพูดไม่เก่งเท่าไหร่แต่ขายเก่งพอตัวเหมือนกัน ก็ฝาก กดติดตามช่อง Ford Team Z ด้วยนะครับมีทั้ง Line แอดมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็แค่นี้เนาะ
ลาไปก่อนค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ